มีใครถ่ายไหมคะ
เอาทิปทิปเข้าก่อน
เบิร์ดละบอก
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
โอ้ย เล่นอยู่วะ เอ้าผู้ใดสิได้เจ้าละเจ้า
อันเด็กมือกองโอเคโอเค มือกองนู้นไทยบอกไปชั่วประเด็น
อ่าค่ะเอาหมวยหมวย
ไม่ถ่ายแล้วค่ะ
นะครับฟังล่างมือนีเต้ยก็จะได้เลย
คุ้มบักคัก โอ้ยโอ้ยตายโฟกัสแต่หน้า
อย่าแซวกันอย่าแซวกันทุกคน
โอเค
มีใครถ่ายอีกไหมคะ
ไป
ไปเปลี่ยน
เลยนะครับ
ไปอีกว่าละเตี้ย เขาสิบอะไรเขาสิบอะไรออก
ซ้อม
เขาสิตัดออกจากกองมรดกแล้ว
จะถ่ายรีบมานะคะ
กองใดบักไทย
ครับเจ้าขอบคุณในไลน์ครับไปเลยครับ โอ้อยู่ปากช่องเหรอครับ
อยู่ข้างบ้าน
เสียงเหี่ยว
ปากปากช่อง เงินอยู่ดอกล่ำจะจะของเสียงแหบ
แถวนาใหญ่ยังกระทุ้งพระทายยังขับขึ้นไปนู่น
น้ำเดี๋ยว
กินหมูกระทะเสร็จก็ดูไอ้นั่นต่อ
อ๋อวันนั้นหนูจำได้อยู่ไปกินหมูกระทะหนู
ใช่ใช่ใช่
ใครอีกแก
อยู่แค่โคราชไง เลยไป
พี่แล้วใครจะถ่ายให้กิน
ไม่รู้อ่ะแต่จะเอาไป
อุ้ยโอ้ยจริง
ยันจะหนาวกว่าขาว
ก็ขาวเพียงเดียว
ได้อยู่ไหมว่า
ดี
ได้อยู่ไหมว่าดีเหรอครับ
พี่กบถ่ายหนูใหม่หน่อย
อุ้ยถ่ายให้ดูใหม่
ไม่
ฉันบู
ไม่เห็น
ถ่ายเองเลยเนี่ยกล้องเนี้ยสวยกว่า
ให้เขาถ่ายให้หน่อย